คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ
ตอนนี้คุณนัทอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่ต้า
ครับ ศพซ่อนผีเป็นยังไงครับ
ครับผมก็ขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะครับ
ได้เลย
ก็เหตุการณ์เนี่ยคือจะย้อนไปราวๆประมาณสามปีกว่าๆครับ
ครับ
คือในคืนหนึ่งอ่ะพวกผมกับเพื่อนๆเนี่ยคือเราอ่ะก็นั่งประจำอยู่ที่จุดรับแจ้งเหตุนะครับสักพักนะครับก็มีคนโทรมาแจ้งที่เบอร์เบอร์ที่จุดอะเนาะว่าพี่พี่พอดีผมขี่มอไซค์ผ่านมาแล้วมองขึ้นไปบนตึกอ่ะเห็นเหมือนมีคนอ่ะผูกคอเสียชีวิตอยู่บนตึก
อืม เออ
เออยังไงพี่อาสาช่วยมาดูหน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมรออยู่ที่จุดเกิดเหตุเลยยังไงพี่รีบมานะอะไรประมาณเนี้ยครับก็หลังจากที่เราได้รับแจ้งใช่ไหมครับ
ครับ
ทางฝั่งของผู้แจ้งเขาก็แจ้ง location แจ้งจุดต่างๆเรียบร้อยพวกผมเนี่ยก็รีบเร่งเดินทางไปเลย
อืม
พอเราไปถึงใช่ไหมครับก็จะพบกับอ่าตัวทางฝั่งของผู้แจ้งซึ่งเขาก็ยืนรออยู่ในจุดเกิดเหตุจริงๆ
เออ
แต่พอเขาเจอหน้าพวกผมอ่ะเขารีบวิ่งเข้ามากอดพวกผมเลย
เออ
แล้วก็แบบทำน้ำเสียงแบบเหมือนสั่นกลัวครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบปลอบเขาว่าพี่เป็นไรพี่เป็นไรใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดพี่เป็นไรเขาก็บอกว่าพี่เมื่อกี้ที่ผมโทรแจ้งพี่อ่ะ
เออ
ผมเห็นว่ามันมีคนผูกคออยู่บนตึกอ่ะผมไม่ได้โกหกพี่เลยนะผมยืนยันได้ว่าผมไม่ได้โกหกพี่แต่พอหลังจากที่ผมวางสายจากพี่ไปอ่ะผมหันกลับไปดูอีกทีผมไม่เจอแล้วพี่
เออ
ผมก็เลยถามว่าไม่เจอศพแล้วเจออะไรเขาก็เลยบอกว่าเจอแค่เชือกที่มัดเป็นบ่วงเอาไว้
ครับ
แค่นั้นครับ
เออ
ผมผมก็สาดไฟฉายอ่ะอ่ามองขึ้นไปด้านด้านบนเนาะซึ่งมันจะอยู่ประมาณชั้นสามนะครับพี่ต้า
ครับ
อ่าผมก็ส่องมองดูซึ่งมันก็ยังมีบ่วงของเชือกที่ใช้ในการแขวนคออยู่จริงๆ
แต่มันมีแค่บ่วง
ใช่ครับ
เออ
อ่ะในตอนนั้นน่ะก็ผมเห็นแค่นั้นแต่ด้วยความที่ว่าแบบไหนๆก็มาแล้วอะครับมันก็ต้องดูสักหน่อยว่าแบบเออเฮ้ยหรือสิ่งที่พี่เขาเห็นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
อืม
พวกผมอ่ะก็เลยแบบวางกำลังกันเพื่อที่จะขึ้นไปดูใช่ไหมครับ ก็ตอนนั้นไปกันประมาณแปดคน ก็ขึ้นไปสี่เนาะอีกสี่คนก็จะอยู่ข้างล่าง
ครับ
นะครับสี่คนนี้ก็กำลังปลอบขวัญพี่ผู้โทรมาแจ้งอยู่นะครับ ผมอ่ะก็คือหนึ่งในสี่คนที่เดินขึ้นตึกไปครับ
ครับ
คือผมกับเพื่อนอ่ะ ก็เดินขึ้นไปชั้นสามเลย ในบริเวณที่ทางฝั่งของผู้แจ้งเนี่ยแจ้งมาเลย
เออ
ในตอนที่เราขึ้นไปใช่ไหมครับ หางตาผมอ่ะยังไม่ทันที่จะก้าวพ้นแบบว่าขึ้นไปถึงขั้นสุดท้ายเลย
อืม
มันเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแขวนคออยู่ที่เชือกจริงๆ
อุ๊ย
ในตอนนั้นเองอ่ะ มันเลยทำให้ผมกับเพื่อนอ่ะ คือลังเลยังไม่ถึงขั้นว่าจะก้าวขาเนี่ยขึ้นไป
ครับ
ด้วยความที่ว่าเราลังเลอยู่ครับ กับสิ่งที่เห็นเนี่ย คือตอนแรกเรามองขึ้นมามันไม่มีนี่ทำไมพอขึ้นมาแล้วมันมีใช่ไหมครับ
อืม ๆ
ไอ้จังหวะที่คิดลังเลเนี่ยแหละ อยู่ๆนะครับ ผู้ชายที่แขวนคออยู่ตรงนั้นเนี่ยร่างก็หล่นลงมาที่พื้น
เออ
แล้วอยู่ในลักษณะแบบคว่ำหน้า
ครับ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันทำให้ผมกับทีมอ่ะต้องวงแตก
เออ
เมื่ออยู่ๆเขาอ่ะพยายามคลานหาพวกผม
อุ๊ย
ในลักษณะที่เร็วมากๆ แล้วพี่ตาลองคิดสภาพเอานะครับ ว่าบันไดมันก็เป็นบันไดแบบเก่าๆอ่ะ
อือ
ตึกร้างอ่ะ พวกผมก็ต้องแย่งกันลงอะครับ
ครับ
พอลงมาใช่ไหมครับ ยังไม่ทันที่จะถึงชั้นหนึ่ง
เออ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นในตอนนี้ซึ่งผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าน่าจะคือผี
ครับ
เหมือนลงมารอพวกผมอยู่ข้างล่าง
โอ้โฮ ชั้น หนึ่ง เนี่ยนะ
ครับ
เออ
อยู่ในท่าเดิมนะ นอนคว่ำ
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องช็อกหลังจากนี้คือให้พี่ตานึกนึกถึงหนังผีไว้นะครับ
ครับ
อันเนี้ยแต่คือของจริง เขาเอาคางเขาอะค่อยๆเกยบันไดขึ้นมา
เออ
เกยขั้นบันไดขึ้นมา เกยขึ้นมาเรื่อยๆเกยขึ้นมาเรื่อยๆเกยขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบอยู่ห่างจากผมอะประมาณห้าขั้น
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนสะกิดผมหลายรอบแล้วนะแต่ผมก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น ซึ่งผมไม่รู้ตัวเองว่าผมจะยืนดูอะไร
อืม
ผมก็เลยแบบพอตั้งสติได้ปุ๊บผมก็รีบวิ่งขึ้นกลับไปที่ชั้นสามใหม่
เออ
พอวิ่งไปใช่ไหมครับ เขาก็ไปดักพวกผมอยู่ที่เดิมเลย
อุ๊ย เออ
ยังอยู่ที่เชือก ยังอยู่ที่เชือกเลยครับ
ครับ
แกว่งไปแล้วก็แกว่งมา แกว่งไปแล้วก็แกว่งมา ตามแรงลมที่อยู่สูงๆนะครับ จนตอนเนี้ยพวกผมอ่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
โอ๊ย
ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ย ฝ่าไปเลยไหม แบบว่าไม่ต้องสนปีสนคุยอ่ะแบบ
ครับ
ฝ่าไปกระโดดข้ามไปเลยก็ได้
เออ
ในตอนนั้นเนี่ยพอตกลงกันได้อ่ะเราก็รีบลงกลับไปที่ชั้นหนึ่งใหม่
เออ
พอเราลงมาใช่ไหมครับ ไม่เจอ
ครับ
โล่งอก โล่งอกเพราะว่าไม่เจอแล้ว
เออ
แต่ในขณะที่เรากำลังจะวิ่งออกจากตัวอาคาร คือวิ่งผ่านประตูครับ
ครับ
ผมก็ต้องชะงักอีกรอบหนึ่ง
ครับ
รวมถึงทีมที่อยู่ข้างนอกก็ต้องชะงักด้วย เพราะว่า อยู่ๆก็มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเหมือนหล่นลงมาดังตุ๊บ
อุ๊ย
ในบริเวณตรงข้างหน้าผมพอดีเลยครับ
โอ้โฮ เออ เออ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ เปลี่ยนทิศทางการคลานไปหานะ
ครับ
คลานไปหา คนที่อยู่ข้างนอก
เออ
แล้วคนที่อยู่ข้างนอกจะเหลืออะไรล่ะครับพี่
โอ้โฮ วงแตก
วงแตกวงกระเจิง
เออ
อาสาที่ปอบ อ่าทางฝั่งของทางผู้แจ้งอยู่ ตอนนี้ก็ต้องหาไปปลอบใจกันเองละคือแบบวงแตกกระจายหายไป
โอ๊ย เออ
หายไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยคือไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลยครับ
ครับ
ทีนี้พวกผมสี่คนอ่ะ ก็ติดอยู่ในตึกร้างนี้แหละ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนจะรู้ว่า พอไล่ที่อยู่ข้างนอกไปได้แล้วอ่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนเป้าหมายอ่ะหันกลับมาหาพวกผมใหม่
ครับ
ทีเนี้ยจังหวะลังเลแล้ว คือจะกระโดดข้ามไปเลยดีไหม
เออ
หรือถ้าขึ้นไปอีกก็คงโดนอีก ก็เลยตัดสินใจว่าโดดข้ามไปเลย
เออ
ต่อให้เขาคลานมาหาเราแบบเร็วขนาดไหนเราก็โดดข้ามไปเลยเขาคงไม่กระโดดมาเกาะเราหรอกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมอ่ะก็กระโดดข้ามไปเลยครับแล้วซึ่งข้ามได้จริงๆข้ามกันมาทั้งสี่คนเลย
เออ
วิญญาณนั้นก็ยังหันกลับมาเพื่อที่จะคลานไล่
โอ๊ย
แต่พอสุดเขตที่แบบว่าเหมือนเขตประตูรั้วเนาะ ก็จะสุดแค่นั้น แล้ววิญญาณนั้นเนี่ยก็จะหายไปแบบหายไปเลยครับ
ครับ เออ
หายไปปุ๊บแล้วก็ไปส่งเสียง เสียงเหมือนให้พี่ต้ากับท่านผู้ฟังคิดว่าเสียงเสียงเหมือนคนเตาะลิ้นนะครับ
อา เงี้ยเหรอ?
อย่างเงี้ยครับ นะครับก็ไปให้พวกผมเห็นอ่ะแขวนคออยู่ข้างบนแล้วก็ทำเสียงเนี้ยจากข้างบน
อุ๊ย
นี่แหละครับ เท่านั้นแหละครับมันเลยทำให้ผมอ่ะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
เออ
เราก็รีบขึ้นรถกู้ภัยนะครับแล้วก็เหมือนขับขับหาเพื่อนตัวเองด้วยไม่รู้ว่าวิ่งกันไปไหนแล้วกระจายไม่รู้ไปไหนแล้ว
ครับ
ก็ขับไปรับมาทีละคนสองคนคนสองคนจนครบรวมถึงทางฝั่งของตัวผู้แจ้งซึ่งตอนนี้ก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วไม่รู้ไปไหน
อืม
นะครับก็สามารถที่จะรับกลับมาได้ พอรับกลับมาได้ใช่ไหมครับก็มาพูดคุยกันอยู่ที่จุดรับแจ้งเหตุ
ครับ
ว่าเดี๋ยวหลายท่านจะงงว่าแบบอยู่ๆไปแล้วโดนผีหลอกเลยเหรอมันมี story ไหม
เออ
อ่าแน่นอนครับไม่มี story เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปเนี่ยประมาณไม่นานไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำ
ครับ
มีคนมาผูกคอเสียชีวิตที่นี่ครับ
มีจริง ๆ
มีจริงๆ
อืม
แล้วผมก็ยังไม่ได้บอกพี่ต้านะว่าผมก็คุ้นและผมก็ยังจำศพที่มาผูกคอได้ซึ่งคนที่มาหลอกผมก็เป็นคนคนเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่ตึกนี้ไม่ธรรมดานะครับหลังจากที่มีการผูกคอเสียชีวิตของชายผู้นี้
เออ
ก็ปรากฏเป็นความแปลกที่อยู่ๆก็มีคนเข้าไปผูกคอเสียชีวิตบ้าง
เออ
ผมยกตัวอย่างให้นะนับได้ไม่ต่ำกว่าห้าศพ
เออ
โดดตึกลงมาตายบ้างนับได้ไม่ต่ำกว่าแปดศพ
ครับ
เข้าไปเสียชีวิตอย่างปริศนาในตึกนั้นบ้างประมาณการไว้แล้วไม่ไม่ไม่เกินเจ็ดคน
ครับ
พี่ตาลองคิดดูนะครับในนั้นเยอะไหม
เยอะ เยอะมาก
เยอะเยอะมาก
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าเยอะแบบนี้ครับผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยผมจะต้องกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อมีการโทรเข้ามาแจ้งทีนี้ไม่ใช่ทางฝั่งของที่แบบทางผู้แจ้งโทรมาบอกว่าเห็นคนผูกคอแล้วนะ
ครับ
แต่เขาเห็นว่ามีคนอ่ะโดดลงจากตึกเลย
โอ้ย
พอหลังจากที่ทางผู้แจ้งแจ้งมาใช่ไหมครับแล้วพวกผมอ่ะในตอนนั้นน่ะคือรู้อยู่แล้วนะแต่ถามว่าไม่ไปไม่ได้หรอครับก็ต้องไปเพราะว่าเผื่อเป็นเหตุจริงๆอ่ะผมคิดแบบนี้นะเราก็รีบเร่งเดินทางไปยังตึกร้างแห่งเดิมเลยครับพอตอนเราไปถึงใช่ไหมครับทางฝั่งของผู้แจ้งเนี่ยเขาก็ยืนรอเราเหมือนเดิม
ครับ เออ ครับ
แต่รอบนี้ไม่มีอาการตื่นตระหนกไม่ได้กลัวอะไร
เออ
พอส่องไฟฉายมองลงไปที่พื้นใช่ไหมครับที่หน้าตึกมันก็มีศพจริงๆซึ่งตอนนั้นผมมองว่าเอ่อมันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกตึกลงมาก็เละเลยนะครับอ่ามีร่างของผู้หญิงเนาะ
เออ แสดงว่าเป็น เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแล้วแบบนี้
เดี๋ยวพี่ต้าต้องฟังก่อนนะครับ
เออ
<coughs> ในตอนแรกอ่ะผมก็พยายามจะคิดว่าหรือตั้งใจเลยว่าคิดว่าเป็นเป็นเหตุจริง
ครับ
แต่พอเราก้าวเข้าธรณีประตูรั้วไปครับมันทำให้ผมอ่ะจำเหตุการณ์ครั้งก่อนที่ผมมาได้
เออ
ว่าทำไมเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้มันดันคุ้นตาเหลือเกิน
ครับ
เพื่อนก็จำได้แล้วพอหลังจากที่เราคิดได้ใช่ไหมครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้สามารถขยับเขยื้อนได้ในลักษณะแบบบิดเบี้ยว
อุ๊ย
เงยหน้ามองพวกผมแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนแบบจะเคลื่อนที่ใส่
เออ
ยังไม่ต้องเข้าไปถึงตัวอาคารเลยครับแค่อยู่หน้าประตูพวกผมก็ต้องก้าวออกมาแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องแยกย้ายกันอีกครับแต่จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกเขาก็สามารถทำการหลอกหลอนได้แค่ไม่เกินประตูรั้วแค่นั้นแหละ
เออ
ออกมานอกมากกว่านี้ก็ไม่ได้แหละ
ครับ
พอมาใกล้ๆก็จะหายไปทีเนี้ยพอหลังจากที่แบบเจอสองรอบแล้วพวกผมก็ตั้งใจว่าแบบเฮ้ยถ้ามีรอบต่อไปหรือมีใครโทรมาแจ้งอย่างเงี้ยผมจะไม่ไปกันแล้ว
ครับ
คือเราจะส่งม้าเร็วไปดูก่อนอ่ะเราก็ส่งม้าเร็วครับไปดูเพราะว่ามันมีคนโทรมาแจ้งจริงๆเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งที่สามที่มีการแจ้งเข้ามาประชาชนแจ้งเข้ามาว่าได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็นนะครับ
อ้อ อืม
ซึ่งมันโชยออกมาจากตึกตึกนี้แหละแล้วซึ่งมันไปรบกวนก็เลยแบบอยากให้ไปตรวจสอบไปดูหน่อยใช่ไหมครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจก็มีการแบบว่าซาวเสียงกันว่าใครจะไปดู
ครับ
อ่ะผมไปดูก็ได้เดี๋ยวผมเคลื่อนที่เร็วไป
เออ
คือเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับไวๆ
ครับ
ถ้าขี่ไปดูแล้วเป็นอย่างที่คิดก็ขี่เลยได้เลยหรือถ้าแบบเป็นของจริงอย่างเงี้ยเราก็แบบเรียกกำลังเสริมมาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผมก็ขี่ไปผมขี่ไปปุ๊บอะผมยังไม่ทันที่แบบจะผ่านหน้าตึกร้างเลยนะผมเห็นแบบดวงวิญญาณเอาเป็นว่าดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิตในที่แห่งนี้แล้วกัน
อืม
มามาเกาะประตูรั้วไว้ครับพี่
เออ
เรียงเลยนับได้ไม่ต่ำกว่าสิบ
โอ๊ย เออ
ผมอะไม่จำเป็นต้องฉี่ผ่านเลยอะผมแค่เห็นแค่นั้นอะผมก็กลับลำได้ทันทีเลย
อื้อฮือ <sighs>
แล้วกลับมาก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมโดนเพื่อนผมโดนอีกแล้ว
ครับ
ซึ่งตอนที่ไปอ่ะก็ไม่เห็นทางฝั่งของทางผู้แจ้งแล้วซึ่งทางผู้แจ้งน่าจะโดนไปแล้วด้วย
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับพี่ต้าอันนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ยาวมากแต่ผมตั้งใจนำมาถ่ายทอดให้ฟังว่า
โอ้โฮ
ในตึกร้างแห่งเนี้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆครับกับการหลอกหลอนเนี่ย
คุณนัท เรื่องมัน เรื่องสั้นจริง ๆ แต่ว่า แต่ว่าแต่ละ แต่ละประโยค แต่ละคำที่คุณนัทเล่ามา โอ้โฮ เจอแต่ผี ผี ผีอะ
ครับ
โอ้โฮ คุณนัท ผูกคอ ห้า ศพ กระโดดตึกอีก แปด รวมถึงเสียชีวิตที่ไม่ทราบสาเหตุอีก
ครับ
อีกประมาณ เจ็ด
ใช่ครับ
รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ ศพ
ใช่ครับ
คุณนัท ตึกนี้มันมีอะไรอะ
ผมว่าตึกนี้น่าจะเป็นการแบบเวียนว่ายแบบยังไงพี่แบบมาหาตัวตายตัวแทนประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนะ คุณนัท ก่อน ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เนี่ย ตึกนี้มันเป็นอะไรครับ เป็นห้องพัก เป็นหอพักเหรอครับ?
มันเป็นตึกเหมือนตึกตึกพาณิชย์ตึกอะไรเงี้ยครับซึ่งมันร้างมานานแล้วนะพี่นะ
เป็นอาคารพาณิชย์
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เขาเหมือนกับเปิดร้านขายของ อะไรแบบนี้เปล่า?
เป็นเป็นตึกที่สร้างไม่เสร็จอะครับพี่สร้างไม่เสร็จเลยอะ
อ๋อ
ยังโบโบอยู่เลย
มันยัง มันยังไม่มีคนมา เข้ามาอยู่
ใช่ครับใช่ครับมันยังโบโบอยู่เลยครับ
แต่มัน แต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โฮ จน จนหลัง ๆ อะ เวลามีใครโทรมาแจ้งเหตุเนี่ยว่า เห็นคนผูกคอบ้างล่ะ เห็นกระโดดตึกบ้างล่ะ เห็นนู่นเห็นนี่ได้กลิ่นบ้างล่ะ แรก ๆ อะ อย่างที่ผมทักไปกับคุณนัทอะว่า เฮ้ย การที่มีคนน่ะโทรแจ้งเราด้วยความที่เราเป็นกู้ภัยอะ เราไม่ไปไม่ได้ไง
ใช่ครับต้องไปนะครับ
เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ คืออันดับแรกเราตีอันว่ามันจริงไว้ก่อน ถ้ามีคนโทรมาแจ้งเหตุขนาดนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมคุณนัท
ถูกครับ
แต่พอไป คุณนัทไปถึงอะ ตั้งแต่เหตุ ก ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณนัทเจอ คือวิญญาณผูกคออะ
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ คนที่แจ้งเหตุ โอ้โฮ ยืนตัวสั่นร้องไห้บอก "พี่ ผมเห็นจริง ๆ นะครับ หนูเห็นจริง ๆ นะ" แต่พอเราไปดูปรากฏว่ามันไม่เห็นไง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ต้องเดินขึ้นไปดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคืออะไร
ใช่ครับ
คือมันยังไงก็ต้องขึ้นไปดูนะคุณนัทเนาะ ในเมื่อมีการแจ้งมาแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นผีหรือเป็นอะไร แต่สิ่งที่เราจะต้องขึ้นไปดูว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ครับ
แล้วพอไปเห็นลักษณะคือเป็นผู้ชายผูกคอ แล้วก็ อ ร่างก็ร่วงลงมาที่พื้น แล้วลักษณะการเคลื่อนที่คือ คว่ำหน้าแล้วก็คลานมา อย่างเงี้ย โอ๊ย
ครับผม นั่นแหละครับ ที่พวกผมเจอกัน
โอ้โฮ วิ่งป่าราบ
วิ่งป่าราบเลยครับ
เป็น อื้อฮือ เป็นผมผมก็ไม่อยู่นะคุณนัท แล้วไอ้ที่เอาคางมาเกยตรงขั้นบันไดอีก โอ๊ย <sucks teeth> โอ๊ย ขนลุก
นั่นแหละครับ มาในแบบนั้นเลยครับ
โอ้โฮ เฮ้ย แล้ว อื้อฮือ อีกเคสหนึ่งคือเป็นการกระโดดตึก แล้วพอนั่น พอ แต่ แต่ว่าตึกอะ ตึกพา ไอ้อาคารพาณิชย์มันมีรั้วกั้นอยู่ถูกไหมคุณนัท
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนกำแพงอะครับ กำแพงรั้ว
เขาก็เลยออกมาทำอะไรเราไม่ได้นอกรั้ว
ครับ ก็ได้อยู่แค่ด้านในเนี่ยแหละครับ
เออ โอ๊ย ตึกนี้ยัง ยังคงอยู่ไหมคุณนัท
เอ่อ ปัจจุบันเป็นพื้นที่รกร้างไปแล้วครับ
ตึกถูกทุบไปแล้ว
ทุบไปแล้วครับ เป็นพื้นที่รกร้างไปแล้วครับ
อ๋อ
คาดว่าน่าจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ดู ดู ดูจากสิ่งที่พวกผมโดนมาแล้วเนี่ย
โอ้โฮ ถ้า ถ้าเชื่อแบบ ถ้าเชื่อในเรื่องของผีหรือวิญญาณ ผมว่าเขาก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นั้น ๆ น่ะ
ต้องครับ
ถูกไหมคุณนัท
ถูกครับ
ไม่
ถึงจะเป็นที่รกร้างไปแล้ว แต่เวลามีใครขับรถผ่านในบริเวณนี้ ก็อาจจะเห็นบ้างเป็นบางทีครับ
เออ โอ้โฮ แสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคง ยังมีคนเห็นอยู่
ครับ ก็จะมีคนเห็นอยู่ครับ แต่ก็จะไม่ ไม่โทรแจ้งนะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นก็น่าจะแบบเห็นกันเป็นประจำ
รู้
แล้วก็คุ้นชินกันอยู่แล้ว
เออ และคุณนัทได้
แต่ผมไม่ชินนะ
<chuckles> ไม่มีใครชินครับ
ครับผม
เป็นผมผมก็ไม่ชินคุณนัท แล้ว แล้ว
นั่นแหละครับ
คุณนัทยังได้มีโอกาสผ่านไปตรงนั้นบ้างไหม?
โอ้ ไม่ได้ผ่านครับ เพราะว่าผมย้ายออกมาอยู่อีก อ่า อำเภอ
อ๋อ
หนึ่งแล้วครับ ซึ่งไกลกันมากแล้วครับ
เราก็ไม่ได้มีโอกาสไปผ่านตรงนั้นแล้ว
ครับผม
โอ้โฮ ถ้า คำถามสุดท้าย ถ้าคุณนัทมีโอกาสจะ จะย้อนกลับไปดูไหม ถ้าสมมุติว่าต้องไป ไปพื้นที่ตรงนั้น
ก็ถ้าแบบมีทีมงานคืนเผาผีไปด้วยนี่ก็จะกลับไปอยู่นะครับ
<chuckles> ระบุได้ไหม ระบุได้ไหมว่าต้องเป็นใคร พี่บัตร พี่บัตรพี่บัตร
อ๋อเอาเป็น
พี่บัตร
เอาเป็นพี่ต้าคนแรกเลย
อา
อ่า พี่ต้า แล้วน้องฟ้า น้องตะวัน อย่างเงี้ยครับ
เอาล่ะ ถือว่าฟ้าพี่ชี้ ชี้ช่องให้แล้ว เดี๋ยวพี่จะส่งฟ้าไปหาคุณนัท พี่ไม่ไป <chuckles> โอ้ย แต่ละเรื่องที่ อื้อฮือ แต่ละ การปรากฏตัวของวิญญาณที่คุณนัทเล่าให้ฟังทั้งหมดอะ มัน อื้อฮือ มัน
น่ากลัวมากพี่
มันน่ากลัว คือผมเป็นคนฟังอะ ผมไม่ได้เห็นแบบที่คุณนัทเห็นน่ะ แต่ผมอะนึกถึงสถานการณ์นั้นน่ะ เฮ้ย เราจะคิดได้ไหมว่า เราจะผ่านคนนี้ยังไงอะ เราจะต้องกระโดดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรากระโดดอะ แล้วเขาแบบเอาตัวเงยหน้าขึ้นมาพอดี แล้วเอามือคว้าขา อย่างเงี้ย โอ้โฮ
ก็มีนะพี่นะแต่ผมผมยังไม่ได้นำมาเล่านะ
เอ๊ะ ฮะ
มีนะ
จริงเหรอ?
กระโดดข้ามแล้วจับขาไว้มับเลยพี่หน้าทิ่มเลยอ่ะ
โอ้โฮ น้องฟ้ามาร์กเลย มาร์กเลย เดี๋ยวต้องให้คุณนัทมาเล่าเรื่องนี้ให้ได้
ครับผม
เออ รอฟังเลยนะคุณนัทนะ
ได้ครับ
โอ้โฮ วันนี้สั้นแต่แบบ อิมแพ็ค มาก
ขอบคุณครับ
โอ้โฮ คุณนัทขอบคุณมาก ๆ ครับ ก่อนวางสายครับ ฝากช่องทางในการติดตามหน่อยครับ
ครับก็บ้านฟ้าบ้านดำนะครับใช้ชื่อว่านัทกู้ภัยนะครับใครอยากติดตามผลงานผมเนี่ยหรือเรื่องเล่าของผมอีเวนต์ต่างๆนานาสามารถไปติดตามได้เลยครับ
ครับ เออ
แล้วก็ขอฝากรายการคืนเผาผีไว้นะครับ
ครับ
เรื่องเล่าที่ผมเล่ารวมไปถึงเรื่องของนักเล่าหลายๆท่านที่มาเล่า
ครับ
น่ากลัวเดือด
เดือดทุกเรื่อง
ไม่แพ้เรื่องเล่าของผมแน่นอน่
ใช
นะครับต้องมาฟังนะครับ
เรื่องคุณนัทก็เดือดเหมือนกัน
แล้วก็ ขอฝากอีกสักครู่หนึ่งผมจะต้องไปเล่าในเดอะช็อค
อา
เรื่องนั้นก็ masterpiece เหมือนกัน
อื
ถ้าใคร
ม
ติดตามไปฟังได้หรือตามไปฟังได้ก็ไปลองฟังดูนะครับ
อา ได้เลย ใครที่ เอฟ ซี คุณนัทก็ไปฟังกันเลยนะ
ครับผม
เออ คุณนัทขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ โอ้โฮ ผมยังรอฟังกระโดดแล้วผีจับขานะ
เอาเรื่องนี้ไปเล่าที่สตูไหมครับสิบเจ็ดเดี๋ยวผมไปเล่าให้
รอเลย ถ้าจะเอาเรื่องนี้มาเล่าที่สตูวันที่ สิบเจ็ด ผมรอเลย
เดี๋ยวผมทำท่าให้ดูด้วยว่าโดดโดดจับยังไง
อุ๊ย เอาล่ะ วันที่ สิบเจ็ด เดี๋ยวต้องเห็นท่าคุณนัทแล้วว่าไอ้กระโดดแล้วมันจับขานั้นเป็นยังไง
ได้เลยครับ
นะ คุณนัทเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
พี่ตาแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ
เช่นกันนะครับ คุณนัทครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน